สวัสดีครับ ผมนิ่งหน่องนะฮะ จาก HC Service นะครับ วันนี้ผมจะมีตัวอย่างเป็นบางส่วนนะครับ ซึ่งเป็นในแนวของเครื่องประดับยนต์แล้วกันนะครับเป็นที่แพร่หลายนะครับสำหรับ ยุคปัจจุบันนี้นะครับ ก็หยิบมาประมาณ 4-5 ตัวแล้วกันนะครับ ก็ตามแนวนี้ทุกคนน่าจะรู้อยู่เนาะว่าอันนี้คืออะไรนะครับ นี่คือเป็นค้ำหลบนะฮะซึ่งทางบริษัทเราสามารถโค้ดเป็นสีลุ้งก็ได้นะครับ หรือแม้กระทั่งสีดำนะครับ เป็นที่ เอาง่ายคือ ที่อื่นคิดว่าทำยากแล้วเราอะทำง่ายกว่านี้อีกนะครับ แล้วก็ส่วนของสีลุ้งนะครับปลายท่อสีดำก็มีนะครับ สีดำเนาะ ดำทองหรือก็แม้กระทั่งน้ำเงินตัดเงินอย่างเงี้ยฮะอันนี้เป็นน่าจะเป็นของ MXS นะครับของมอเตอร์ไซค์นะครับ มือจับประตูเราก็ยังทำนะครับ สีสวยงามเลยนะฮะ สามารถไปประดับบ้านนะครับ ส่วนไทเทเนียมนั้นนะครับที่เราเคลือบอยู่ก็จะเป็นพวกสาร สีลุ้งที่ทำให้เกิดเป็นสีนะครับ แล้วก็สีนี้ก็สีลุ้งเหมือนกันเนาะสีลุ้ง มีสีเหลืองแล้วก็สีฟ้าแล้วแต่ลูกค้าต้องการครับ ซึ่งทางเราจัดให้ได้ครับตามที่ลูกค้าสั่งนะฮะทางบริษัทเรานะฮะชุบระบบไทเทเนียมของ PVD Coating นะครับ PVD Coating คืออะไรก็คือการที่เอาสารไทเทเนียมนะครับมาเคลือบกับผิวสเตนเลสอลูมิเนียมทองเหลืองหรือแม้กระทั่งเหล็กนะครับที่ชุบโครเมียมมานะฮะแล้วก็ทำให้เกิดเป็นสีบางทีลูกค้าถามว่ามันทนไหม นะครับ ผมตอบได้เลยว่า part มอเตอร์ไซค์มีไว้ประมาณ 2 หรือ 3 ปีนะครับเพราะว่ามันโดนแดดโดนฝนแต่ไม่ลอกง่ายๆแล้วกันครับส่วนลูกค้าท่านใดนะครับที่จะส่งมาให้เราเคลือบนะครับก็ลองติดต่อทางเซลล์เรานะครับเดี๋ยวเราจะมีลิงก์ที่อยู่นะครับตาม ด้านล่างแล้วกันนะครับ สามารถติดต่อได้ทุกเมื่อนะครับ เรามีทีมงานอยู่โอเคสำหรับคลิปนี้ขอจบรายงานเพียงเท่านี้สวัสดีครับ